วันนี้ขอเสนอเมนู หอยนะจ๊ะ กินเลย วันนี้เราจะมากินหอยนางรมนะจ๊ะ ไม่ได้เอาจานมา วางที่ไหนก็ได้ เป็นจั่งใดแน่ เป็นตาทรงพลังบ่ตอนแลง
เฮ็ดแซ่บยัง
<laughs> ตอนแลงเป็นตาทรงพลังบ่
หวาน
บ่
เออ สมพ่อเขาซื้อกินเนาะ มันแซ่บ
ทรงพลังบ่ตอนแลง ทรงพลังแท้ อันนี้คือหอมเจียว เจียวเองเลยนะคะ เดี๋ยวเด้อ ไป อื้อหือ กินตัวใหญ่นี่ไหม
ท่านเสียอะไรกัน อีหยาแซ่บขนาด
ลิขสิทธิ์เราเด้อ รีวิวหอมเจียวด้วย รีวิวหอมเจียวให้นะ หอมเจียวเจียวเองนะคะ เป็นยังไง
ถ้าผู้หูดีสิได้ยินเสียงมันกรอบ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง YouTube นะเด้อค่ะ บ๊ายบาย